สวัสดีครับ อาจารย์สมหวังครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสอโอ
ครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ
้ อืม
หลังจากหวยออกครับ
ยังได้ก็ขออ่าขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับ เด้อนี่ก็คือสมหวังนะครับ เด้อ ปู่แปดศอกนะครับอ่าตั้งแต่ อ่าไอ้ว่ามัน หกงวดคักๆเนาะครับบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็ขอกินมื้อนี้แล้วครับคันกลับไปในวัดก็สิได้อดให้เพิ่นอีกคือเก่า ครับก็สิได้อดให้เพิ่น ก็เป็นห่วง เอฟ ซี สุขุสุคนอยู่งวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าทั้งทั้งที่ว่าโค้งสุดท้ายไอ้ ที่ฝันแต่ว่ากับได้ อ่าปล่อยกับไอ้แอดมินเฮานะครับอ่า ปล่อยไปก็โค้งสุดท้ายก็ที่ความฝันก็ว่าได้ขี่รถเนาะ ครับมีผู้หญิงนางฟ้าผู้เพิ่นให้หวยสี่ให้หวยสองสี่ มานั่งนำกัน เออก็เลยตีหกหกสี่แต่ว่าเพิ่นเอารถซะมาใส่ศูนย์ครับเอารถมาใส่ แต่ว่าก็คิดว่าหกสี่แท้ๆ ครับผู้เขาเจ้าบอกกันมากก็ว่าหกมันดับ เออว่าหกมันดับมันสิดับอยู่บ่หกดินะครับ
เสียเลยคันคนบอก
<laughs> เออก็มีหลายหม่องที่บอกว่าหกบ่มี ก็จังว่าได้ออกมาก็เลยเอาหกมันจังได๋ก็ที่แรกก็ห้า ห้าสี่ห้าเออเพราะว่าหวยปู่เพิ่นให้ เอ่อเจ็ด สี่ห้า นะฮะ ให้เจ็ดสี่ห้าแล้วก็ ปู่แปดศอกเพิ่นก็ให้เจ็ดแปด ครับให้เจ็ดแปด โค้งสุดท้าย ที่อ่าผมนิมิต ก็คือว่ารถได้ซ่อม
อืม
ได้ซ่อมแต่ว่าบ่ได้ขี่รถเจ้าของครับขี่รถผู้อื่นขี่รถสร้าง พอขี่รถสร้างนั่นล่ะมือมากก็โอ้ยยังไงก็ต้องเอามันจังไดมันก็มาหกสี่ เออหกสี่แต่ว่าบ่ได้ตัดสองตัว อ่าได้ได้ก็เลยเอารถเจ้าของใส่เลขศูนย์อืมเขาเจ้าก็ว่าศูนย์มันมา อืมคือศูนย์จังไดมาแท้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น อืมผู้เขาเจ้า อ่า วาย เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาบอกหลายคนอยู่บอกว่าศูนย์มาเอาศูนย์ เอาศูนย์ใส่ เอาศูนย์ใส่ก็เลยเป็นหกสี่ศูนย์ ครับ นั่นล่ะ ก็จังใดก็โอ้ขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางอาจารย์สมหวังก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนโชคดี นะถามว่าหวยถูกบ่หวยถูกเบิดสุดตัวแต่บ่ได้เงิน ครับเพราะว่าเจ็ดแปดหวยปู เออมันกลายเป็นเจ็ดแปดเก้าหั่นติครับ
อืม
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนั่งคิดอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ครับ กะที่ฝันน่ะนะมันตีบ่ออก
เจ็ด
ตีพญานาคมันสู้กันนะครับ
เจ็ดเก้าแปดเก้าเลย
พญานาคสู้กัน
ออกมาแม่นอีก
สู้พญานาคกับพญานาคตัวใหญ่นั่นล่ะที่มันสู้กันก็เลยแต่ว่ามันตายตัวหนึ่ง บาดนี้ มันตายอยู่ตัวหนึ่ง กาก็บ่ได้เอากันคิดว่าโอ้ยจังได๋หวยปู่เขาคักเด้อซั่นคือมั่นใจว่าหวยปู่เขาเจ็ดแปดคักๆจังได๋ก็เจ็ดแปด เออ คันซัวเก้าเจ็ดแปดก็พอสิได้ตังค์แน่เนาะ ครับ ว่า เอฟ ซี เฮาพอสิได้โชคดีสุขุสุคนก็สิได้เฮ็ด ได้สร้างซอย ครับ แต่ว่านี่ก็นี่ก็มั่นใจนะภูมิตรงนั้นมั่นใจกับปู่แปดศอกอยู่ครับพอเพิ่นให้มานี่ เพิ่นก็บ่เคยพลาดแต่ถามว่าเพิ่นพลาดบ่เพิ่นก็บ่พลาดงวดว่าหันเพิ่นก็บ่พลาด เพราะว่าโค้งสุดท้ายยังมายังมาอยู่ที่หกสี่ เออโค้งสุดท้ายมาหกสี่บัดเขียนให้ผู้อื่นบัดเขียนให้หกสี่ กับหกสี่ศูนย์ ครับแต่ว่าเขียนให้ อ่าแอดมินเฮานี่ นะฮะเขียนให้พศนี่ที่มันบ่ได้ตัดสองตัว ครับผู้อื่นก็เขียนให้อยู่เขียนให้หกหกสี่เด้อหกสี่ศูนย์ บาดนี้หลังจากคนโทรมาถามนะครับคนโทรมาถามอาจารย์สมหวังนี่ก็บอก หกสี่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 ศูนย์ หกสี่หกสี่ศูนย์หกสี่หกสี่ศูนย์ครับ ก็ได้บอกไอ้ไอ้สร้างปั่นพญานาคเพิ่นรับโทรศัพท์ให้แทนก็บอกว่าให้บอกว่าหกสี่เด้อแล้วก็หกสี่ศูนย์ให้บอกไปเลย ครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงใน อ่า YouTube เนาะ คันมันลงใน YouTube ก็สิ เอ่อพ่อพี่น้องก็พอสิได้แต่ว่าก็มีคนถืออยู่เด้ครับ เพิ่นตัดซื้อ อืมเพิ่นจุดธูปเพิ่นจุดธูปขอปู่แปดศอก ก็สิบันดลบันดาล ให้ อ่า เอฟ ซี เฮาซื้อ ครับเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ว่าโอ้ยอาจารย์ถูกสองตัว เออเพิ่นก็ถูกสองตัว ก็มีคนถือนำอยู่ ครับ ว่านนี่ก็ได้ผู้เพิ่นโทรมา ครับเพราะว่าอันนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจ ว่า สิเฮ็ดสิสร้างครับก็ให้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคนญาติธรรมสุคน เมื่อคืนนี่ เพิ่นเข้ามาหา เพิ่นเข้ามาหาผู้ชายกับผู้หญิง มายิ้มใส่เออ ให้ว่าผู้ชายก็ ก็เฒ่าอยู่ล่ะครับก็บ่เฒ่าหลาย คันตีใส่ก็สิหกสิบปี ผู้หญิงก็คือกัน ครับคันผู้หญิงก็สิประมาณห้าสิบกว่าปี ครับแต่ว่าเป็นคนบ่ทรงเฒ่า เออภายในอายุ ครับ ยิ้ม มาถามว่าโอ้เป็นจังไดน้อถามเพิ่นมันก็มีแต่ยิ้ม มีแต่ยิ้มให้ อันนี้เป็นในนิมิตของผมนะครับ บาดนี้เพิ่นมาบอกว่า ฮอดมื้อสิบอกเอง คือขันถึงมือเพิ่นสิบอก คือมือบวงสรวง ครับเพิ่นสิบอก แต่มันมหัศจรรย์อีหลีนี่ก็คือหลวงปู่เพิ่นมาจากจังหวัดเลย ครับหลวงปู่เฒ่าเพิ่นมาจากจังหวัดเลยเพิ่นว่าเพิ่นสัมผัสภูมินี้ได้ ครับเพิ่นมาเมื่อวานนี่ ว่าแต่เพิ่นมาวัดปุ๊บ เพิ่นเห็นเลย เห็นปู่แปดศอกเลยเป็นพระ ยาง ยางมาเห็นเลย ครับ หลวงปู่เพิ่นเว้า ยางมาเห็นให้บอกว่าขันสิเฮ็ดสิสร้างก็ให้ แม่ดวงผู้ปั้นพญานาคนี่ไปจุดธูปขอเลย เพิ่นมาบอกให้ไปจุดธูปขอปู่แปดศอกเด้อ เฮาสิเฮ็ดอีหยังให้จุดธูปบอกเพิ่น เพิ่นสิมาให้เฮาเพิ่นสิมาซอยเฮา นี่แหละครับ แม่ตาหลวงปู่หลวงปู่หมู่ว่านมาสิประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนะเนาะ แล้วก็หลายพรรษา
หลายพรรษา
เออแล้วก็เป็น อ่าหลวงปู่เจจิอาจารย์อยู่แถวเมืองเลย เพิ่นเข้ามาเมื่อวานนี่ให้ไปเดินจงกรม เดินจงกรมภาวนาก็ตีสี่ จังค่อยเข้ามานอน ช่วงเพิ่นมาก็ที่ตีสี่ ครับเพิ่นเข้ามาหาตีสี่ช่วงที่กำลังหลับพอดี เมื่อคืนนี่ยิ้มครับ ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนี่คือยิ้มอย่างเดียว ถามอยู่ยิ้ม บาดนีปู่
ผู้ผู้ชายมาผู้หนึ่งแม่ยิ่งมาผู้หนึ่งบ่แม่นบ่อาจารย์
ครับผู้ชายมาผู้หนึ่งครับมีหญิงมาผู้หนึ่ง คนขาวครับ เออ
แสดงว่าหากับซีมาแม่นบ่นี่
จังหวะนี่แหละครับ
เพราะว่าบางหนึ่งอาจารย์
ครับ
เอ่อปู่อาจารย์ฝันว่าให้สี่ห้าห้าสี่เนาะปู่ให้สี่หนึ่งสี่ห้าเนาะ
ผมก็คิดไว้อยู่ว่า
มันบ่มาสิมางวดนี้บ่
คันบ่แม่น คันบ่แม่นห้ากับสี่ เออห้ากับสี่นี่ก็สิเป็นเก้ากับสี่
อืม
ครับผมตีไว้สองขยะ แต่ว่า
บ่หากับสี่กับมันเก้ากับสี่ที่อาจารย์
เพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่าจังซี่เด้ครับพศเพิ่นบอกว่า มือบวงสรวงสิเขียนให้เอง
ครับเอาอันนั้นก็อันนี้เฮาก็ตีความฝันอาจารย์ไปก่อนเนาะอาจารย์ตีเก้ากับสี่
ครับ อืม อ่าครับ ครับผม
พศตีห้ากับสี่นี่แล้ว
ผม ครับผมตีเก้ากับสี่ กับห้ากับสี่
เก้ากับสี่กับห้ากับสี่
อืม เก้ากับสี่แล้วก็ห้ากับสี่ที่ตี
ครับเก้าสี่ห้าสี่
เพราะมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เก้าสี่ห้าสี่เนาะ
ครับเก้าสี่ห้าสี่ ครับคันสิตี อ่าเขาตีเป็นเลข ครับอันนี้คือความฝันอาจารย์นะครับเด้ออาจารย์สมหวังเด้อครับนี่เป็นความฝัน
ต่องวดเนาะ
เอ่อต่องวดแต่ว่าปู่นั่นเพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่า เฮ็ดวิธี บวงสรวง มือวันพระใหญ่ ครับเพิ่นบอกมาบอกเลยเมื่อคืนว่าวันพระใหญ่คือเก่าให้บวงสรวงคือเก่าแต่ว่าปู่สิเขียนให้
ครับ
ครับ ปู่เพิ่นสิเขียนให้ ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเขียนให้ให้บวงสรวงคือเก่าเป็นวันพระใหญ่วันพระใหญ่มันตรงมื้อใดล่ะ
ที่ยี่สิบสามบ่
ยี่สิบสาม
เออ
ไปกิน
ยี่สิบสามเนาะครับเนาะครับ
กินเงิน
สิฝากกับ เอฟ ซี สุขุสุคนเพราะว่าเฮาก็สิได้
อืม
อ่าเพราะว่าสื่อผลหมากรากไม้ เอ่อบ่ว่า เอ่อ เฮาซื้อบายสี ซื้อเทียนมาจุด เอ่อต่อ เอ่อดวงชะตา ครับก็สิได้เฮ็ดคือเก่าก็คือต่อดวงชะตาคือจุดเทียนขึ้นบนสวรรค์ คือเก่า เพิ่นบอกคือเก่านะครับ ก็สิฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเฮา สุขุสุคนผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลกับปู่แปดศอก อาจจะเป็นเจ้าภาพ บายสีก็ได้อาจจะเป็นเจ้าภาพบวงสรวงก็ได้ แต่ว่าก็ยอมรับนะครับเด้อครับผมก็ยอมรับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนที่โทรมาก็คือให้กำลังใจอาจารย์สมหวังอาจารย์ไม่เป็นไรหรอก เออหนูไม่ถูกก็ไม่เสียดาย เออ ถามว่าหวยถูกไหมถูกแต่ไม่ได้ตังค์เพราะอะไร เออหนูก็เต็มที่กับเจ็ดแปดแต่มันไปออกเจ็ดแปดเก้า ครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะอาจารย์ครับอันนี้ก็เป็นแรง แรงกำลังใจที่ ที่ได้อด ที่ได้ภาวนา ให้กับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุคน นะครับนี่คือเป็นแรงกำลังใจที่ผมได้เฮ็ดได้ทำให้คือได้เสียสละ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง มีเงินมีทองอยากให้ได้โชคได้ลาภ เพราะหยังเพราะว่าคือ ผมก็ได้สัญญากับปู่แปดศอกเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิซอยคนทั้งโลก นี่แหละครับ อืมคือเพิ่นก็ให้ อ่าสัญญากับเฮา เฮาก็ให้สัญญากับเพิ่น ครับเพิ่นกลับไปวัดปุ๊บนะครับก็สิได้ไปภาวนา เฮ็ดให้ คือเก่า หลังจากที่เพิ่น บอก ครับ นั่นแหละ ครับ
ครับตอนนี้ก็ให้น้ำจิ้มไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ครับผมอันนี้ครับให้น้ำจิ้มไปเบไปก่อนกับพ่อพี่น้องเป็นหยังมาที่ครับ เอฟ ซี สุคนนี่ อันนี้เป็นหวยตัวเก้าปูนะครับเด้อ ผมก็เลยตีเป็นเป็นสองอย่าง ครับตีไว้สองอย่างคือในนิมิตของอาจารย์สมหวังนี่ตีสองอย่างแต่ว่าปูเพิ่นมาบอกว่า สิเขียนให้เอง ก็คือ ทำวิธีบวงสรวง วันพระใหญ่คือเก่า วันที่ยี่สิบ
สามครับวันพระใหญ่
สามนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับเด้อ วันที่ยี่สิบสามเมษพี่น้องครับ อันนี้
น้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเฮา ครับเป็นน้ำจิ้มเฮา
อันนี้เป็นความฝันอาจารย์เนาะ
ในความฝันของอาจารย์สมหวังครับ เออเป็นน้ำจิ้มเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงมาเลยก็ได้ตีผู้ชายนี่เป็นเก้า ถือว่าเพิ่นเฒ่า ผู้หญิงนี่คือเป็นสี่ ครับขันนั่นก็คือเป็นห้าอันนี้ก็คือเป็นสี่
เท่านั้น
ครับทอนี่ครับเอ่อทอนี่เด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เอ่อเฮาก็ลองเบิ่งลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับก็คือ อ่าเขาบอกว่านี่เป็นแนวทาง ให้กับพ่อพี่น้องครับคือในใจนี่ ผมนี่อาจารย์สมหวังนี่บอกเลขว่าได้เด้ครับ บอกว่าเป็น ผู้บอก คือให้กับพ่อพี่น้องก็คือปู่แปดศอก พอได้คุยกันไว้แล้วกับปู่ กันปู่อยากซอยคน เอ่ออยากซอยลูกซอยหลาน อยากซอยพ่อพี่น้องปลดหนี้ปลดสินนั่นน่ะ ปู่ต้องให้ แต่ว่าผมนี่คือเป็นสะพานให้ ครับเป็นสะพานให้เพิ่นได้ บอกหยังคือเฮ็ดน้ำหมด ครับบ่มีว่าเงื่อนไขต่างๆบอกให้อดก็อด บอกกินแตะเส้นก็กินแตะเส้นครับเขาบ่ได้ตกท้อง ครับ แต่ว่า บอกเพิ่นแล้ว ครับ ก็สิให้กับพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับอันนี้ก็คือแนวทางของอาจารย์สมหวังคือความฝัน ที่เพิ่นเข้ามาหา อ่าผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่งยิ้มคือมีความสุขครับเพิ่นยิ้มยิ้มแบบมีความสุขแต่ว่า อาจารย์ถามก็บ่เว้า ยิ้มอย่างเดียว ครับเมื่อคืนยิ้มอย่างเดียว ก็เลยตี ไว้นะครับอันนี้คือตีไว้ ครับหวยปู่แปดศอกตั้งแต่เพิ่นให้มา เป็นสิบเอ็ดงวด ที่ผมได้มาอยู่ ในวัด อ่า ในวัดป่าหนองตะไก้วัดป่าซานี่ บ่เคยพลาดแม้แต่นิดเดียวครับ มีบนกับล่างบนกับล่างบนกับล่างตลอด ครับแต่ว่าบ่รู้ว่า ที่พลาดก็คืองวด ที่ผ่านมาเฮานี่ล่ะ แต่ถามว่าพลาดบ่ คืนโค้งสุดท้ายก็ยังได้มาฝันอีก หก สี่ ผมก็เลยเอาเลขศูนย์ใส่
ได้เป็นหกสี่ศูนย์
เลยเป็นหกสี่ศูนย์ แต่ว่าที่บอกหรือเขียนให้ผู้อื่นนี่ผมเขียนให้หกสี่กับหกสี่ศูนย์ บ่ได้บอกใน YouTube เฮา เอ่อบ่ได้บอกแอดมินเฮา ครับนี่แหละคือตรงนี้บ่ได้ซ้อยออก มันมีแม่ออกคำอยู่หันเนาะเพิ่นก็ถือเทิงลอตเตอรี่ นะครับที่เขียนให้เพิ่นมื้อนั้นมื้อนั้นไปส่ง ของไปรษณีย์ นี่เด้อ อ่าแม่ตึง สิซื้อนี่ให้ซื้อ หกสี่ เอ่อกับหกสี่ศูนย์ผมเขียนให้ เขียนให้เพิ่น ครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นโชคดีของแม่ตึงไปเนาะแม่ตึงก็เลย
เออ ครับ อืม
ถูกเนาะครับ
ครับแม่ตึงเพิ่นก็ถูกนะครับเด้อ
ครับเอาอาจารย์ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
ครับ ครับ
FC ก็เชิญเด้อครับ
ครับ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สู่คู่สู่คน นะครับผมก็ตั้งจิตตั้งใจ อ่าเฮ็ดให้กับพ่อแม่พี่น้องสู่คน ว่าเฮ็ดจังใดคือจังปู่แปดศอกเพิ่นบอกผมก็เฮ็ดให้หมด อ่า ผมก็ผู้ใดโทรศัพท์มาหา ก็ได้เว้าว่าโอ้อาจารย์ให้กำลังใจนะ ตอนนี้กับพ่อแม่พี่น้องสุคนนะครับเด้อตอนนี้ก็เริ่มถมทีให้แล้วครับ อ่าที่ได้ปัจจุปัจจัยคนละนิดละน้อยมากผมก็ถมทีให้ สิสร้างตำหนักปู่แปดศอกก่อน ครับ สิสร้างตำหนักให้เพิ่นก่อน เอ่อพอสร้างให้เพิ่นน่ะเป็นบุญบารมีเพิ่นให้เฮา พ่อพี่น้องที่ได้มาสร้างซอยผมก็สิสร้างวิหารกลางน้ำหมดแล้วครับในก็เสียไว้แค่นี้นะครับเด้อพ่อพี่น้อง FC สุขุคุณสุขุ สู่สู่คนก็เลยครับขอขอบคุณขอบคุณก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลน่องทองไหลมาก็ได้จารย์สมหวัง ผิดพลาดประการใดก็ผิดตกก็ขอให้อภัย คันผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อครับสาธุครับครับ
สาธุ สาธุ